เอ้ เฮ้ยโยฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง TBC GAMING LOUNGE อีกแล้วนะครับผมอยู่ผมมาเหมือนเดิมครับวันนี้เราอยู่ใน Friday Night Fever versus Fever Town Mod นั่นเองนะครับผมก็เนาะกลับมาต่อกันอีกครั้งใน mod นี้นะครับผมเรายังเหลืออีกสอง week นั่นเองที่จะต้องเล่นนะครับผมเอ่อสอง week บอกว่าหรือสามวะสามดิเออเหลือสี่ห้าหกนั่นเองนะครับผมมาเรามาต่อกันใน week ที่สี่กันเลยครับผม week ที่สี่นะครับผมเพลงมีสามเพลงด้วยกันครับผม Honey Bunny แล้วก็ Throw It Back นั่นเองนะครับผมไปเริ่มกันเลย เนื้อเรื่องดูเหมือนแต่ละ week จะไม่ต่อกันนะ อ๋องั้นตารางของวันนี้คืออะไรงั้นเหรอ เอ่อก็ มาประมาณพวก เอ่อวันนี้เป็นข่าวเนี่ยก็มีคนในเมืองให้จดหมายใช่มาแล้วบอกให้ไป ที่ตรงนั้นในเวลาที่กำหนดไว้อะ เออแล้วนายจะไปเหรอ ก็นะ มันก็ดูท้าทายดี นั่นเป็นกฎที่นายจะต้องรับคำท้าของผู้ท้าชิงทั้งหมด แม่งโคตรห่วยเลยว่ะ เออฉันรู้ฉันรู้พระเจ้าช่วยเดี๋ยวฉันจะไปเปลี่ยนมันเร็วๆนี้แหละ โอเคไปกันเถอะ ให้ตายสิมีรถลีโมนี่เต็มที่จอดรถไปหมดเลยฮะ เออมีคนดังมาอยู่ในเมืองนี้งั้นเหรอ ก็ไม่แปลกหรอก เมืองฟีเวอร์ทาวน์เนี่ยก็เป็น ที่ที่ดีมากเลยสำหรับ มาเที่ยวพักผ่อนน่ะ ก็เพราะกฎปัญญาอ่อนที่ใครสามารถเข้ามา ในฟีเวอร์ทาวน์แล้วก็ทำหาอะไรก็ได้แล้วก็ออกไปโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็ได้ เอ้ยไม่ออกไปโดยไม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็ได้ ขอบก็ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นเกี่ยวกับเวลาเอ่อเกี่ยวกับชั้นบริหารเมืองเนี่ย <laughs> ห่วยบริหารได้ห่วยมากเลยฟีเวอร์ ถ้านายเหนื่อยกับ อ่าถ้านายเหนื่อยกับงานแล้วทำให้พวกเราช่วยไหมล่ะ ฮะ โอ้ โอ้ Bunny Girl ครับผม โอ้ นายคือนายกงั้นสินะ ฉันเห็นหน้านายมาก่อนนะแต่นายดูเตี้ยกว่าที่ฉันคิดไว้ฮะ โอ้เพลงดังมากเลย ฉันชื่อฮันนี่ แล้วก็นายไม่ต้องบอกชื่อฉันหรอกนะ เพราะหลังจากที่ฉันชนะนายแล้ว ทั้งโลกก็จะรู้จักฉันเร็วๆนี้แหละ เฮ้ย และฉันอิมปี้เออฉันเตี้ยมากเลยอะ เฮ้ย ไม่เห็นแฟร์เลยเวลาเธอพูดอยู่บน เวลาเธอยืนอยู่บน limo อะหมายถึงรถ limo อะนะ มันแพงมากเลยนะ ในชีวิตจริงเนี่ย แล้วทำไมพวกนายสองคนไม่ รีบขึ้นมาข้างบนนี้ล่ะฮะ หรือว่านายกลัวออร่าอันแสนเจิดจรัสของฉันงั้นเหรอ <laughs> กลัวงั้นเหรอ ถามจริงเหรอ ฉันทีทีและฉันเนี่ยโคตรมีพลังแห่งคู่รักแล้วไม่มีอะไรที่จะหยุด เออ คืออะไรวะนั่นน่ะ เออ อะไรอ่ะ ไอ ไอตัว ขนปุยสีขาวนั่นมันดูเหมือน โอเจ็ด เธอเหมือนอะไรเงี้ยเออฉัน เธอฉันคิดว่าเธอน่าเออไม่ อ่าเธอเรียกฉันถ้าแบบไม่เรียกว่าวะคือจะบอกว่าฉันเป็นแม่ของพวกมันก็ได้นะเออประมาณนั้นอะ อ๋อน่ารักดี แต่ก็ เอ่อ อ่าเขาเรียกว่ากระต่ายตัวใหญ่มันก็ค่อนข้างที่จะประหลาดดีแต่ก็นั่นแหละเนาะ แล้วทำไมนายต้องเอาฉันทำไมนายต้องมองมาที่ฉันด้วยเนี่ย เออช่างมันเถอะฉันไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวที่จะไปไหนอ่ะ เออฉันจะอ้วกแตกแน่ฉันจะเจอ ฉันจะอ้วกแตกอยู่แล้วฉัน จะไปรอนายที่บ้านนะฟีเวอร์ จุดๆเออพลังของคู่รักสินะ เธอวางแผนมันแล้วอยู่ใช่ไหม ก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันแต่ฮะช่างมันเถอะ ยังไงซะนายก็ไม่ได้มีโอกาสที่ชนะฉันอยู่ดีแหละ เออฉันก็ไม่ต้องการใครมาหนุนหลังฉันเพื่อชนะหรอกนะทีก็เป็นแค่โบนัสแค่นั้นแหละ เป็นโบนัสที่ร้อนแรงมากๆเลยล่ะ เออฉันนับถือ ที่นายเป็นอย่างนั้นนะ ฉันก็ ใช้พลัง ของเอ้ยไม่ใช้ฉันก็มี เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ คนเชียร์อยู่เหมือนกันนะประมาณนั้นนะ อ๋อฮันนี่ กระต่ายที่น่ารักของฉันและเจ้านี่ มาหามาม้ามา พวกนายจะต้องเต้นให้ฉัน ด้วยนะ ไอเวนะ เธอยังไงก็เถอะ ให้พวกเขาเชียร์เธอไปตลอดทางก็ได้มันก็ไม่ต่างอะไรเหมือนเดิมมันแหละ นั้นขอดูหน่อยซิว่าความมั่นใจของนายจะอยู่นานขนาดไหนกันเชียว โอ้ยออกไปจากรถฉันเดี๋ยวนี้นะเออใครวะ คนขับไง จะเอาจริงๆก็เออไม่ต้องแคร์หรอก เวนเอ้ย เอา
Three, two, one, go!
โอเค ขอดูหน่อยครับผมฮันนี่ ไอตัวไอ ตัว อะไรนะ ไอกระต่ายตัวใหญ่ด้วย โอเคมา อ๋อ ฟีเวอร์ยังถือปืนอยู่ไหมเนี่ย อ๋อถือปืนอยู่แล้ว อ๋อ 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 สไปร์ใช้ท่าทับคุณแม่เลยนะ แต่ก็เนาะมันก็มันก็ทับทับแทบทุกอันแหละ ยกเว้นอันแรกอะ มีมีอันสองกับอันสี่ที่ทับอะ แต่มันก็เข้านะจริงๆให้ผมพูดนะมันก็เข้านะถ้า แล้วเขาลดเลือดเรารัวๆด้วย เสียงนางเสียงนางฟังสบายหูดีนะ อ๋อ อ๋อ โอเค เพลงเพลงชิลดีนะ ผมชอบเพลงอยู่นะ มอนนี้ชอบทำเพลงชิลๆอ่ะเหมาะสำหรับคนที่อยากเสพเนื้อเรื่องมากกว่า แบบไม่ต้องการความยากอะไรมากอ่ะ ถ้าถามว่า ตอนเนี้ยในใจที่ชอบสุดคือวีคไหนผมต้องตอบว่าวีคสองเลย วีคสองคือเพลงมันมากอ่ะแล้วเนื้อเรื่องน่าสนใจด้วยจริงๆ มันเปลี่ยนบรรยากาศอ่ะ เออเข้าใจไหมมันเปลี่ยนบรรยากาศจาก mod ชิวๆมาเป็น mod ยากอ่ะ แล้วในเพลงที่มันทำให้ยากอ่ะเสือกทำเพลงออกมาดีมากๆด้วย sprite ตัวละครก็ดีด้วยจริงๆ ใช้ได้ครับผม เออ ฉันไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยแล้วเนี่ยฉันไม่เคยจะต้องมาแบบมาร้องเพลงแล้วมาต้องไปทรงตัวบนรถรีโมมาก่อนเลยเนี่ย ไอ้พวก henchman ในทีวีทำให้มันดูเหมือนง่ายเลยอะ เฮ้ยฉันรู้ว่านายรับร้อนความร้อนแรงไม่ไหวนายเหนื่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยมันก็แค่เริ่มต้นเองน่ะมันมีแสงตาเข้าแดดเอ้ยมีแดดเข้าตาเฉยๆอะมองอะไรไม่เห็นเลยอะ <laughs> เขาเริ่มหาข้ออ้างแล้วล่ะ คือลอง หาข้ออ้างไว้ เดี๋ยวนะมาดู do you do the same when you someone mention you นี่เธอทำเหมือนกันเวลามีคนพูดถึงเรื่องความสูงเธอเปล่าเนี่ย เออฉันคิดว่าเขาทำนะ ใจเย็นฟีเวอร์เขาพยายามทำให้นายโมโหอยู่นะ เออแต่มันก็ไม่เปลี่ยนมันก็ไม่ มันก็ไม่เปลี่ยนแล้วนะที่ฉันเก่งกว่าเอ้ยไม่ที่ฉันเอาชนะเธอในเพลงแรกได้อะ มันก็แค่ warm up น่ะ หลังจากที่ เมืองนี้เป็นของฉันแล้วฉันจะทำให้มัน สวยกว่าเดิมกว่าที่มันเป็นเหมือนขยะอยู่ตอนเนี้ย <laughs> มั่นใจจังเลยนะเธอเนี่ย ถ้านายตื่นแล้วเหมือนฉันแล้วก็ไปมองกระจกดูซะนายก็จะรู้เองแหละ อิมปี้เพลงต่อไปขอยากๆไอ้ขอเร็วกว่านี้หน่อยนะจัดไป เฮ้ย พวกเธอสามคนนี่เสร็จหรือยังเนี่ยฮะ มันขวางทางเฮ้ย หุบปากแล้วขับรถไปซะ ไอ้เวรเนี่ย
Three, two, one, go!
เออจริงๆพูดในมุมคนขับรถมันก็ยากจริงๆนะ อ่าไหนขอดูหน่อยสิความเร็วของเธอน่ะจะเร็วขนาดไหนกันเชียว อ๋อ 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 ผมชอบบรรยากาศเพลงมากเลยนะ อ๋อ อ๋อ มันดูเหมือนนาง twerk เลยอะ คิดไปเองก่อนอะ อ๋อ ไอ้กระต่ายตัวใหญ่มันน่ารักดีนะแต่ถ้ามันตัวเล็กกว่านี้มันจะน่ารักกว่านี้มากเลยนี่มันตัวใหญ่มันน่ากลัว อ๋อฮะ ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่หว่าฮันนี่ เธอพูดซะแบบว่าเธอเก่งนักเก่งหนางั้นแหละ เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ ฉาดทำดีนะฉาดทำดี ว้า เออหวัดดี อะไรกันเนี่ย เธอทำอะไรพวก เด็กๆที่น่ารักของฉันแล้วเนี่ย <laughs> ก็ไม่อะไรมากหรอก ฉันคิดว่าพวกเขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้ถ้าพวกเขาฟังฉันอ่ะนะ นั่นคือสิ่งที่ต้องนั่นคือสิ่งที่เธอต้องการไม่ใช่เหรอ ฉันจะฉีกร่างแกออกเป็นชิ้นๆเลย ขอร้องไม่ใช่รถรีโมสิ
Three, two, one, go!
ไอคนขับรถ โอ้พวกกระต่ายเป็นเป็นเป็นทาสเราเรียบร้อยแล้วผม อ๋อ อ๋อ อ๋อฮะ อ๋อฮะ โอ้โน้ตสายนิดหน่อยด้วย อ๋อฮะ อ๋อฮะเร็วขึ้นนิดหน่อยแล้ว อ๋อฮะ อ๋อฮะ ขอมันมันนะเว้ย อู้ damn บีดนะมัน โอ้โน้ตมันด้วยเนี่ย อ๋อ อ๋อโอ้ชิต อ๋อ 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 โน้ตมันนะจริงๆเฮ้ยเพลงนี้แม่งเล่นมันมากเลยนะจริงๆอ๋อ อ๋อ damn อ๋อ yeah ผมชอบบีทเพลงมากเลยอ่ะ อ๋อ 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 damn อ๋อเพลงนี้ทำดีมากเลยผมชอบมากเลยอะ อ๋อ จัดไปฟีเวอร์แสดงให้รู้หน่อยสิ ว่าคนที่มันหน้ามากๆมันต้องเจอยังไง Damn อ๋อ วีคนี้ดูไม่ค่อยมีอะไรนะก็แบบคนแค่มาท้าเอาตำแหน่งเราเฉยเป็น bunny girl Damn เพลงนี้ผมชอบมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะจำไม่ได้ก็ถือว่าเพลงมันชื่ออะไรก็ตามแต่ผมชอบเพลงนี้มาก จุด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  เออเอาเอาพวกมันกลับไปเถอะ ฮะนายอะไรนะ ฉันชนะแล้วฉันไม่ต้องการพวกเขาแล้ว เฮ้อฉันมี ฉันมีกระต่ายที่ร้อนแรงอยู่ในชีวิตฉันอยู่แล้วฉันแล้วฉันไม่ต้องการมันเพิ่มอีกด้วย นายคิดว่ากระต่ายของฉันฮอตงั้นเหรอ นั่นมันไม่ใช่ความหมายที่ฉันหมายถึงเว้ย แล้วนายคิดว่าทำไมฉันถึงจะปล่อยนายออกไปจากที่นี่โดยแบบสันติได้เหรอฮะ คุณผู้หญิงครับ ฉันไม่เคยขอเหี้ยอะไรแบบนี้นะแต่กูอยากกลับบ้านนะให้กูกลับบ้านได้ไหมแล้วก็ แล้วก็ทำเป็นเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วออกไปใช้ชีวิตของพวกเราซะ เออช่างเถอะ ฉันคิดว่า นายชนะฉันแล้วนาย คงจะรู้สึก ไม่นายควรจะรู้สึกภูมิใจมากนะ ไม่มีใครไม่มีอะไร เรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่คนทุกคนหรอกที่จะรักษาตำแหน่งของตัวเองไม่ได้นะ เออฉันจะอ้วกอยู่แล้วเนี่ย แกกล้าดีไงฉันหมายถึง ดูฉันหมายถึง ฉันหมายถึงเพราะไอ้รถลีโมนี่สิไม่ใช่เธอ เฮ้ยมันเป็นห่าอะไรกับพวกมึงวะเนี่ยออกไปจากรถกูเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่มันไม่ถูกนะเว้ย เออมันก็นานแล้วนะที่ฉันไม่ได้ทำอะไรบ้าๆแบบเนี้ย มันก็ นะ มันก็สนุกดีแล้วฉันคิดว่าฉันได้ อ่าบทเรียนที่ดีด้วย เหมือนกันเลย ฉันได้เรียนรู้เลยว่าไม่ใช่ปีศาจทุกตัวที่มัน กระจอกงอกง่อยนะ โดยเฉพาะตัวนี้นะ อ่าใช่ฉันพูดถึงนายแหละฮะ อ่าฉันไปละ โอเค ก็ใช้ได้นะ week นี้ใช่ Throw It Back อะดีสุดแล้วเพลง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  Throw It Back ดีมากเลย โอเค เราไปเพลง Throw It Back กันครับผม โอเค เพลงนี้แม่งดีสุดผมชอบเพลงนี้มากเลย โอเค และนั่นจะเป็นทั้งหมดของ mod ในวันนี้เนาะโอเค ก็ไอตัวสรุปสรุป week นี้นะครับผม week นี้เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะ ถ้าสำหรับผมไม่ได้ดูโดดเด่นจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้ดูแย่จนเกินไปเนาะก็คืออยู่กลางๆแหละนะครับผม ผมชอบตรงที่อ่าชอบตรงฉาบเพลงสามเป็นพิเศษ ทั้งฉาบเพลงสามทั้งเพลงของเพลงสามทำออกมาได้ดีมากนะ ส่วนเพลงหนึ่งกับเพลงสองผมรู้สึกว่าเฉยๆ art style ของนายดูเฉยๆ ผมไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะเออจริงๆ แต่ background สวยดี background สวยดี background mod เนี้ยทำสวยมากเลยผมชอบ background mod นี้มากเลยในเรื่องก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะก็ใช้ได้ครับผม โอเคและน่าจะเป็นทั้งหมดของ mod อ่าไม่ใช่ mod อ่าของ week สี่นะครับผมก็เนาะเป็นไงบ้างผมชอบไหมผมถ้าชอบไหมผมก็ยังกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม ก็เนาะผมขอตัวไปก่อนละเจอกันใหม่คราวหน้าครับผมสวัสดีครับ